สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ วันนี้อยู่กันที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเลยนะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ยังไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ สีขาวสี่ประตู Prerunner นะคะ สวยมากๆ แต่ก่อนจะไปดูตัวรถนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่กำลังอยากจะออกรถนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดถูกแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นให้สำหรับคุณลูกค้าด้วยนะคะพลอยใสมีโปรโมชั่นให้พี่ๆน้องๆนะคะ นั่นก็คือออกรถตอนนี้นะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ออกวันนี้ผ่อนปีหน้ากันไปเลยนะคะ คุ้มมากๆ ใครที่กำลังหารถกลับบ้านปีใหม่ในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะ คันนี้เป็นตัว Prerunner สี่ประตูนะคะสวยมากๆ เป็นตัวยกสูงด้วยนะคะ สีขาวสะอาดใหม่ๆเลยนะคะ ให้ดูรอบๆก่อน อ่ะและออกรถกับเรานะคะ ต้องใช้อะไรบ้างนะคะสำหรับพนักงานบริษัทพนักงานทั่วไปนะคะ ใช้สลิปเงินเดือนหรือ statement หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ แล้วก็สำหรับธุรกิจค้าขายนะคะ ที่เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่า ค้าขายต่างๆนะคะ ก็ ใช้เอกสารถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ใช้ใบกิจการนะคะ ใบกิจการค้า แล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้ใบเสร็จซื้อขายนะคะ ลูกค้ามีหน้าร้านเป็นของตัวเอง เท่านี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญราคาคันนี้ไม่แพงด้วยนะคะ แต่ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะพลอยใสมีแถมนะคะ ลูกค้าออกรถกับพลอยใสแถมไปเลยนะคะ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็ม ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็ฟรีภาษีพรบนะคะ มีแถมให้นะคะ ครบครันเลยนะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีการทำสปา ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สุดคุ้มนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ขับรถออกจากเพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Toyota Vigo นะคะ สองจุดห้า อี Vnterbo นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น นะคะ ลูกค้าถือว่าน้อยมากๆเลย เพราะว่าเป็นรถที่ปีปีลึกแล้วเนาะ โอเค แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูราคาตัวรถ เราไปดูรายละเอียดออปชั่นของเจ้า Vigo คันนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น multi-reflector ในส่วนของหลอดไฟโคมไฟนะคะ ลูกค้าก็ยังสะอาดใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะ หลอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราขัดให้แน่นอน เพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะ ไปขับมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูเลยนะคะ มารีวิวให้สดๆร้อนๆเลย ถัดมากระจังหน้าโครเมียมนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าสีเทา สีเทานะคะ ออกสีเทานะคะ แล้วก็เป็นสามเส้นแบบนี้เลย ด้านบนตัดด้วยโครเมียม ตรงกลางเป็นสัญลักษณ์โครเมียมนะคะ ที่เป็นโลโก้แบรนด์หลัก ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้หนึ่งคู่หน้าเลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็นไฟเดิมๆไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าว กระจังหน้านะคะ ลูกค้าสีดำรังผึ้งสีดำป้ายทะเบียนกไก่พอพานสองหกสองแปดพิษณุโลก แต่ว่าลูกค้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ เปลี่ยนให้ครบเลย มาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกงาไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ใหม่ๆสะอาดเลยลูกค้าขา ใครได้ไปคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ชุดกันชนแนบสนิทนะคะ ไม่มีจกตาแน่นอนนะคะ รถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ อันนี้รับประกันได้เลย มาต่อในส่วนของด้านข้างตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแบบหกรูตรงรุ่นนะคะ ของแท้ตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะ สะอาดสะอาดใหม่ๆเลยนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ปีกนกโช้คอัพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้เดิมๆรอบคันนะคะ ไม่มีดัดแปลงมาแน่นอน ด้านข้างนะคะ มีบันไดมาให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปต่อเติมกันเลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ จะมีตัวสัญลักษณ์แล้วก็ตัวรุ่นนะคะ วี เอ็น Turbo นั่นเองนะคะ ที่เป็นโครเมียมตัวนูน กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในส่วนของตัวกระจกเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกมานะคะ ลูกค้าด้ามจับประตูเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ภายด้านข้างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกสวยมากๆ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ภายในกระบะกว้างขวางนะคะ ลูกค้า อ่า อย่างที่พลอยใสได้บอกไปว่ารถจะไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ก็มารีวิวกันสดๆนะคะ มีชุดกันกระแทกมาให้รอบคันเลยนะคะ ด้านบนมีเสาอากาศมาให้หนึ่งเสา ตรงด้านข้างนะคะ ลูกค้ามีสติกเกอร์ที่เขียนว่า Prerunner นะคะ สติกเกอร์ก็ไม่มีลอกไม่มีหลุดเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยที่เป็นไฟ หลอดไส้นะคะ โครเมียมคาดตรงกลาง ถัดมาสัญลักษณ์ตัวรุ่นนั่นก็คือตัว E Hilux ตัว E นะคะ ด้านล่างจะเป็นคำว่า Vigo Champ นะคะ ใครถามหา Vigo Champ วันนี้จัดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนเลยนะคะ มีบันไดหลังมาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ แบบนี้เลย ตรงส่วนของบันไดนะคะ จะมีชุดกันชนกันกระแทกที่เป็นโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะคะ ดวงไฟทั้งสองข้างไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนมา ไม่รอช้าเราไปดูด้านในกันหรอกกัน <laughs> ไม่รอช้านะคะ เราไปดูด้านในกันต่อเลย เปิดมาด้านในนะคะ ลูกค้าเป็นสีครีมสีเบจแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยลูกค้าขนาดรถยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตรงขอบประตูก่อนเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คน็อตอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ ตัวน็อตยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีเคลมมาแน่นอนนะคะ ที่พักแขนตรงนี้เป็นสีครีมนะคะ สีเบจด้านในคุมโทนสีเบจหมดเลย ในส่วนของแผงสวิตช์ควบคุมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานฝั่งออโต้อยู่ฝั่งคนขับนะคะ สามารถล็อกตัวรถล็อกกระจกได้ตรงนี้เลย มาต่อกันที่ภายในนะคะ ตรงนี้จะมีที่ปรับกระจกข้างซ้ายขวาและสามารถปรับระดับไฟได้อีกด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเบาะผ้านะคะ ที่ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะสำหรับใครที่ถามหานะคะ เป็นเบาะผ้าอยากได้รถเป็นเบาะผ้าเนาะก็ตัวนี้นะคะระบายความร้อนได้ดีเลยพวงมาลัยนะคะธรรมดาเลยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยสี่ก้านเนาะแล้วก็หน้าจอแสดงผลนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ตัวใหญ่ ๆ เลย มาต่อกันที่คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าก็สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพลอยใสขออนุญาตขึ้นไปนั่งข้างบนนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ชุดเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้าเครื่องเสียงรองรับทุกโหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเสียบใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะคะ มีเวลาบอกชัดเจน ในส่วนของตัวแอร์ก็จะอยู่ด้านข้างกระจายได้ทั่วถึงภายในรถเลย ระบบแอร์อนาล็อกนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ manual นะคะ ลูกค้าเป็นแบบถุงคลุมนะคะ ก็สามารถในส่วนของเกียร์ถุงคลุมเนี่ยค่ะ ก็ช่วยได้ในเรื่องแบบว่าการสิ่งสกปรกนะคะเข้าไปในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์นั่นเองนะคะ เบาะด้านข้างคนขับนะคะ ลูกค้าไม่มีเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลย คันนี้บอกเลยว่าครบจบจริงๆนะคะ ด้านบนจะมีไฟมาให้นะคะ ลูกค้าไฟเปิดติดปกติทุกดวงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีที่เก็บ ของมาให้นะคะสำหรับใส่แว่นได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลย เปิดมาด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างขวางนั่งสบายจริงๆนะคะ เบาะเบาะผ้าทั้งหมดเลยนะคะ เบาะไม่มีเบาะไม่มีช้ำนะคะ สวยๆเลย ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอน แผ่นรองเท้ามีมาให้ครบรอบคัน มีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดขึ้นมา เราไม่ใช้เราก็ปิดไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปในราคานี้คุ้มค่ามากๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูสักนิดนึง นะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครที่ถูกใจนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจรีบโทรเข้ามาจองกับเบอร์พลอยใสด้านล่างนี้เลยนะคะ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ Vigo Champ สี่ประตู Prerunner นะคะ ใครที่กำลังถามหา Vigo Champ วันนี้ต้องมาจัดแล้วนะคะ สีขาวมีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมา เซ็นไฟแนนซ์นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ออกได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดกรุงเทพออกได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ